สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่เช็คดวงรายเดือนเมษายนค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ การงานการเงินความรัก โอ้ได้คิงถือเหรียญขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลย ไพ่ดีจังเลยนะคะ ไพ่หกคทานะคะ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของการงาน อืม การงานการเงินความรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ เดือนเมษายนนี้นะ วันที่ สิบแปด เมษายนนะคะ จะเป็น วันอธิบดีกับธงชัยนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากวันที่ สิบแปด เมษายนเนี่ย ทุกวันศุกร์ของปฏิทินนะคะ ก็คือวันอธิบดีกับธงชัย ใครที่ต้องการทำงานสำคัญสำคัญนะ งานขึ้นบ้านใหม่ออกรถใหม่เซ็นเอกสารสำคัญแบบนี้นะคะ ถ้าคุณแบบนึกไม่ออก เอ๊ะ จะเอาวันอะไรดีนะคะ ถ้าคุณแบบไม่ได้เช็คปฏิทินอย่างเงี้ย วันศุกร์นะคะ คือวันที่ดี แต่ว่าแต่ละเดือนนะ มันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยนะคะ แตกต่างกันออกไปนะ ส่วนวันอุบาทกับโลกาวินาศนะคะ ก็คือวันพฤหัสบดีแล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ ไพ่ที่ขึ้นมา จะบอกว่า ก็ยังติดหนึ่งในสามลัคนาราศีที่ดีที่สุดนะคะ ดวงดีที่สุดแห่งปี จะบอกดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ ชาวเมถุนเนี่ย การงานการเงินความรักของคุณนะคะ ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่โดดเด่นมากๆนะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะ จะมีดาวอยู่หลายดวง สี่ดวงนะคะ มาอยู่ในเรือนการงานของคุณ อันนี้ชาวเมถุนเมถุนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ เรือนที่สิบ ชาวมีนเนี่ย มีดาวถึงสี่ดวง เป็นเรือนกัมมะเกี่ยวกับการงานของคุณค่ะ ดาวหมายเลขหนึ่งนะคะ ดาวอาทิตย์ ดาวหมายเลขสี่นะคะ ก็คือดาวของตัวคุณเองด้วยนะคะ อยู่ในเรือนการเงินแบบนี้ เพราะฉะนั้นคุณจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากๆนะคะ แล้วก็หกไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดนะคะ ปังที่สุดเกี่ยวกับการงานค่ะ คิงถือเหรียญแบบนี้อัศวินถือดาบขึ้นมาด้วยนะคะ หมายเลขสี่เกี่ยวข้องกับการเจรจาการค้าขายที่ประสบความสำเร็จนะคะ การใช้วาทศิลป์คำพูด การประชาสัมพันธ์นะคะ การใช้ปากบางสิ่งบางอย่างคือปากพารวยนั่นเองนะคะ นะ เราก็มีดาวหมายเลขหกค่ะ หมายเลขหกนะ ได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่ในเรือนการงานนะคะ กรรมะของคุณแบบนี้นะ ดาวหมายเลขหกเนี่ยดาวศุกร์จะเกี่ยวข้องกับความสุขสมหวัง โชคลาภนะคะ ความรักอย่างเงี้ยได้นะ แล้วก็มีดาวหมายเลขแปดค่ะนะ ดาวหมายเลขแปดเนี่ยก็คือดาวราหูนั่นเองนะคะ ดาวราหูเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทางไกลนะคะ งานคอนเทนต์โซเชียลมีเดียออนไลน์ต่างๆนะ หรือว่าการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนงานด้านต่างประเทศ Import Export เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดาวมันมาอยู่ในเรือนไหนเยอะๆนะคะ เรือนนั้นจะส่งผลอิทธิพลกับคุณนะคะ การงานของคุณค่ะ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จมากๆเลย ต่อให้ดาวอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวมันจะย้ายออกหลัง สงกรานต์นะคะ เดี๋ยวมันจะย้ายจากเรือนกัมมะเนี่ยไปเรือนลาภะนะคะ แต่มันก็ยังเป็นเรือนที่ดีสำหรับคุณอยู่ดีนะคะ ลาภะก็เกี่ยวข้องกับโชคลาภนะคะ ต่างๆนะ แล้ว energy ไพ่พลังงานที่ขึ้นมานะคะ มันดีจริงๆ แล้วก็ทุกด้านเลยด้วย ไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักนะคะ มาดูไพ่เหรียญกันก่อนนะ มีไพ่คิงถือเหรียญกับไพ่สามเหรียญขึ้นมานะคะ ใครทำธุรกิจส่วนตัวโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ธุรกิจส่วนตัวในที่นี้เนี่ย อลิสไม่ได้หมายถึงว่าแบบโอ้โหโรงงานเป็นร้อยล้านพันล้านนะ ต่อให้คุณทำงานคอนเทนต์โซเชียลมีเดียออนไลน์นะคะ ที่แบบเป็นตัวของตัวคุณเองแหละนะคะ ที่ทำมาหากินนะคะ มีผู้ร่วมหุ้นก็คือคุณเองคนเดียวแบบเนี้ย มีมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ได้รายรับได้รายได้เข้ามานะคะนะ แล้วก็ถ้าสมมติใครทำงานที่แบบต้องติดต่อการค้าการขายแบบเนี้ยต้องมีการใช้คำพูดจานะ โอกาสที่จะเจรจาประสบความสำเร็จนะคะเนี่ยมีไพ่ของสามเหรียญขึ้นมาด้วยนะ ไพ่สามเหรียญคือไพ่ของการลงทุนนะคะ ไพ่ของการสมัครงานได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครรองานอยู่นะ ชาวเมถุนนะคะ สามเหรียญขึ้นมา หกไม้เท้าขึ้นมาโอกาสเกี่ยวกับด้านการทำงานค่ะ โดดเด่นมากๆเลย หกไม้เท้าอีกความหมายหนึ่งนะคะ มันคือการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เกี่ยวกับกิจการส่วนตัว ผู้ใหญ่ในสายงานให้คำสนับสนุนคุณ ส่วนงานที่โดดเด่นสำหรับไพ่หกไม้เท้าเนี่ย คืองานรับราชการนะคะ ถ้าคุณรอการโยกย้ายอย่างเงี้ยอยู่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ค่ะ สามเหรียญนะคะ เกี่ยวข้องกับการลงทุนนะคะ จะในระยะสั้นระยะยาวเนี่ยได้หมดเลยนะ มีเกณฑ์ที่จะได้ค่ะ มีไพ่ของชาวสิงห์ขึ้นมานะคะ มีไพ่ของหญิงแกร่งอย่างเงี้ยขึ้นมานะ มาดูกันชาวสิงห์มาจากเรือนอะไรของคุณนะคะ มาจากเรือนที่สามนะคะ เรือนสหัชชะค่ะ เกี่ยวกับสภาพสังคม สภาพแวดล้อมเพื่อนฝูง หรือว่าพี่น้อง อืม ญาติพี่น้องก็ได้นะ เพราะฉะนั้นนะคะ บุคคลเหล่านี้จะนำพาการเงินนะคะ โอกาสทางด้านการเงิน หรือว่าการงานมีไพ่หนึ่งคทาขึ้นมาเนี่ย โอ้ เราอลิสเพิ่งเห็นนะคะ เพราะมันตัวเล็กมากเลยนะ แต่ว่ามันน่ารักนะคะ สำหรับนี้เนี่ย อลิสเลยไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะ มีไพ่หนึ่งคทากับไพ่หกคทาขึ้นมาสองใบนี้นะคะ เป็นไพ่การงานที่ดีที่สุดในคทาทั้งหมดนะ ถ้าถามนะคะ หนึ่งคทากับหกคทาค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการงานใหม่ การประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง โอกาสใหม่ๆ เกี่ยวกับด้านการงานก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครรองานไว้อยู่นะ โอ้โห ไพ่ขึ้นมาสองใบนี้นะคะ โอกาสได้มีสูงมากๆเลยนะ มีไพ่ของความแกร่ง ความแข็งแกร่งภายในจิตใจขึ้นมาอีกนะคะ คุณจะมี passion มีแรงบันดาลใจในการต่อสู้อุปสรรคที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ เพราะมันมีไพ่อุปสรรคขึ้นมานะคะ ก็มีไพ่เนี่ยสิบไม้เท้าขึ้นมา มันคือการแบกรับภาระเยอะ มีความหนักความเหนื่อยนะคะ มีความเครียดความกดดันสูงในการใช้ชีวิต ได้ทุกด้าน จะเป็นด้านความรักก็ได้นะ จะเป็นด้านการงาน งานถาโถมเข้ามานะคะ ไม่ค่อยมีเวลาได้พักผ่อน อาจจะมีความเครียดเนี่ย สภาวะเครียดหรือว่าการเจ็บป่วยได้นะ มีไพ่เดสขึ้นมา อาจจะต้องระวังนะคะ เรื่องอาการเจ็บป่วยซะหน่อยนะ แต่ไพ่เดสขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้มีความหมายแบบแย่เสมอไปนะ ใครที่ดวงแข็งเนี่ยมักจะจับได้ไพ่เดสนะ คือตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะ จะล้มสักกี่ครั้งคุณก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้นะ หรือว่าอาจจะต้องมีเหตุให้มีการพลิกผันบางอย่างในชีวิตของคุณ มันคือไพ่แบบเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะ จากเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ อุปสรรคที่ชาวเมถุนเนี่ยกำลังเผชิญอยู่นะคะ ไพ่เดสขึ้นมา มีอัศวินถือดาบขึ้นมานะคะ มีเกณฑ์การเดินทางนะคะ จะใกล้ไกลได้นะ หรือว่าอีกความหมายหนึ่งนะ คือคุณจะต้องต่อสู้กับบางสิ่งบางอย่าง คือจะไม่ได้อะไรมาง่ายๆ ต่อให้ ดวงคุณจะดีนะคะ อลิสบอกว่าดวงคุณเนี่ยเป็นหนึ่งลัคนาราศีที่แบบติดหนึ่งอันดับเลยที่ดวงดีที่สุดในปีหกแปด แต่ว่าดวงของคนเราเนี่ยมันไม่มีใครแบบราบรื่นนะคะ ไปได้ตลอดปีหรอกนะคะ มันจะมีขึ้นมีลงนะ เพียงแต่ว่าดาวหลายดวงเนี่ยจะเกื้อหนุนลัคนาราศีคุณ ไพ่ยิปซีเปิดขึ้นมาแต่ละครั้งนะคะ ก็แบบดีมากๆเลย แต่ว่าท้ายที่สุดนะ คนเรามันก็จะต้องมีอุปสรรคนะนะ อัศวินถือดาบขึ้นมาเนี่ย เป็นคนที่ต่อสู้กับอุปสรรคแล้วได้รับชัยชนะนะคะ เหมือนกับยิ่งสู้ยิ่งดีเหนื่อยเรารวยค่ะ สู้แล้วดีเหนื่อยเรารวยเนี่ยคือไพ่ใบนี้เลยนะคะ หรือว่างานที่มันหยุดชะงักไปก่อนหน้านี้ มันมีหลายความหมายนะคะ ไพ่ใบเนี้ย งานที่หยุดชะงักมีการแบบเลื่อนนะคะ หรือว่าแบบจะมาจะมาอ่ะไม่มาสักที จะเป็นความรักก็ได้ จะเป็นเรื่องการงานการเงินนะคะ คุณรอบางสิ่งบางอย่างอยู่เนี่ย มันมีเหตุที่จะต้องได้ move ไปข้างหน้า หมายถึงว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวดีในเรื่องที่คุณกำลังรอคอยอยู่นะคะ ไพ่อัศวินถือดาบขึ้นมา มีไพ่ของหนึ่งไม้เท้านะคะ อลิสพูดไปแล้วเป็นไพ่การงานนะคะ ที่ดีที่สุดเลย เหมือนกับไพ่หกไม้เท้าขึ้นมาค่ะนะ สิบ อ่า ไม้เท้านะคะ เกี่ยวกับ การเหนื่อยนะคะ เหนื่อยกาย เหนื่อยทั้งกาย เหนื่อยทั้งใจ หรือว่ามีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะคะ ประดังประเดเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่เชื่อว่ามันจะผ่านไปได้เนี่ย เพราะมีไพ่เดสนะคะ การพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดี แล้วก็อุปสรรคที่กำลังเผชิญอยู่นะคะ มีเหตุที่จะต้องได้มันหมดสิ้นพ้นไปนะ ก็คือ move on ไปข้างหน้านะคะ มีไพ่เก้าถ้วยนะคะ ขึ้นมา เก้าถ้วยเนี่ยคือไพ่ของการสุขสมหวังนะคะ ฝันที่เป็นจริง ถ้าเป็นด้านความรักนะ สมมุติคนกำลังโสดอยู่นะคะ คุณกำลังจะได้พบเจอคนที่โปรไฟล์ดีเนี่ย เก้าถ้วยเด่นมากๆเลยค่ะ หรือว่าเคยผ่านการแต่งงานมาก่อนก็ได้นะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยเด่นมากๆ เดี๋ยวอลิสค่อยมาเปิดไพ่นะคะ จุดเทียนนะขออีกสองใบนะคะ ให้กับชาวเมถุนนะ มีไพ่ Justice นะคะ ชาวตุลขึ้นมา อืม อีกใบหนึ่ง High Priestess นะคะ ดาวศุกร์นะคะ อยู่ในเรือนกัมมะของคุณแบบนี้ High Priestess ขึ้นมาด้วย งานที่เกี่ยวข้องกับความสวยงามทั้งหมด แฟชั่น น้ำหอม งานดีไซน์ การคิดนอกกรอบ พวก cosmetic นะคะ เครื่องสำอางทั้งหมดนะ ที่เป็นแนวสวยงามนะคะ ได้ทุกด้านนะคะ ศิลปะก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ มีไพ่ Justice นะคะ Justice เนี่ยเป็นไพ่เกี่ยวกับทนายความนะ อืมนะ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าสมมุติคุณต้องมีการเซ็นเอกสารบางสิ่งบางอย่างนะคะ ตรวจทานให้ดีซะก่อน หรือว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้แบบข้องเกี่ยวกับงานเอกสารค่อนข้างที่จะเยอะ ทำให้คุณแบบหัวหมุนได้ หรือว่านะ อีกความหมายหนึ่งเลยนะคะ ดีมากๆเลยเนี่ย เอ่อ มี หก ไม้เท้า หนึ่ง ไม้เท้า Justice แล้วขึ้นมาพร้อมกันแบบนี้อีกนะ ใครที่ต้องการสอบทั้งหมดนะคะ เกี่ยวกับด้านสายงานเนี่ย สอบบรรจุอะไรแบบเนี้ย สอบบรรจุรับราชการ สอบแข่งขันนะคะ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จค่ะ อืม เป็นไพ่ที่ดีมากเกี่ยวกับการงานนะคะ เดือนนี้นะ ให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ามีดาวอาทิตย์ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะ ดาวอาทิตย์นะ เป็นดาวเกี่ยวกับ การเป็นผู้นำอย่างเงี้ยนะคะ เพศตรงข้ามเนี่ยอยู่ในเรือนกรรมะการงานของคุณอยู่ค่ะ อาจจะมีเกณฑ์ได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะคะ หรือว่าประสบความสำเร็จในด้านการงาน อาจจะได้พบเจอ connection ที่แบบมา support เกื้อหนุนกันได้ แล้ว King ถือเหรียญเนี่ยนะคะ มันก็ขึ้นมาอีกแล้วแถมดาวศุกร์ก็ยังเป็นมหาอุดในเรือนการงานอีกนะ มาดูกันเลยค่ะนะ เดี๋ยวอลิสขอไพ่แสงเทียนนะคะ มีไพ่ของกุญแจที่มันล็อกอยู่นะคะ ตอนนี้ชาวเมถุนกำลังรู้สึกอึดอัดอยู่ในใจบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าคะ มีไพ่ของกุญแจที่มันล็อกอยู่นะ แล้วมีไพ่ของสิบไม้เท้าเนี่ยมันขึ้นมาด้วย มันคือความอึดอัด เหมือนจะ move on ก็ move ไม่ได้ จะเดินต่อก็เดินไม่ได้ อยู่ต่อก็อึดอัดนะ ความรักก็ได้นะคะ การงานนะก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ เกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีเมถุนนะ จะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ เวลาไพ่ปืนมันขึ้นมาก่อนจะเหนี่ยวไกเนี่ย มันต้องมีการตัดสินใจอย่างแบบแน่วแน่แล้วก็มุ่งมั่นนะ อืม จะเอาซ้ายดีหรือขวาดีนะคะ เชื่อว่าสิ่งที่คุณแบบกำลังอึดอัดอยู่ในตอนนี้ที่มันปลดล็อกไม่ได้ จะมีการตัดสินใจในเรื่องบางเรื่องนะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนค่ะ อาจจะเป็นเรื่องความรักก็ได้นะคะ มา มีไพ่ของคนจับปลานะคะ คือคนที่ขยันทำมาหากินนะ ไพ่ใบนี้นะคะ ต่อให้อลิสยังเชื่อว่าต่อให้ ดวงดาวมันจะดีแค่ไหนเนาะ แต่ว่าท้ายที่สุดอะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราต้องลงมือทำก่อน ดวงเนี่ยมัน สิบเปอร์เซ็นต์ เกื้อหนุนกันนะคะ คนช่วยเหลือเนี่ยอาจจะ สิบเปอร์เซ็นต์ บางคนไม่ได้พบเจอคนช่วยเหลือเลยด้วยซ้ำนะ ที่อลิสต้องเอามาปิดไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยว YouTube ไม่ให้ผ่านนะคะ ถ้าเห็นแบบหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยเห็นก้นนะ เขาบอกเป็นคลิปที่ยั่วยุอารมณ์ทางเพศเนอะ อืม เอาเขาสินะคะ มีไพ่ของแบบแม่กอดเด็กเอาไว้ อืม มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอพบปะญาติพี่น้องนะคะ บุคคลอันเป็นที่รัก อาจจะเป็นช่วงสงกรานต์ก็ได้นะคะ มีเหตุได้ที่จะต้องแบบให้รียูเนียนกันนะนะ พบเจอกับลูกหลานที่ไม่ได้พบเจอกันมานาน หรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ พ่อแม่ญาติพี่น้องได้ค่ะ ไพ่หมายเลขสี่นะคะ มาดูกันต่อนะ อย่าติดโซเชียลมีเดียเยอะซะจนเกินไปนะคะ ชาวเมถุนนะคะ อาจจะทำลายสุขภาพของคุณได้เนี่ย เป็นไพ่ของผู้ชายที่ไม่สามารถที่จะเงยหน้าออกมาจาก จอสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะโซเชียลมีเดียได้เลยนะ ขอไพ่ใบสุดท้ายให้กับชาวเมถุนค่ะ เป็นไพ่ดีมากนะคะ อันนี้คือไพ่ The Star ขึ้นมานะ ไพ่ใบนี้นะ มันเหมือนกับแสงดาวในตอนกลางคืนนะ ฟ้าที่มันมืดมิดมากๆเลยนะ หาทางออกให้กับชีวิตของคุณไม่ได้เนี่ย เหมือนไพ่กุญแจที่มันล็อกอยู่ เหมือนไพ่สิบไม้เท้าเนี่ย มีความอึดอัดบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าเชื่อว่ามันก็จะมี อะไรบางอย่างเนี่ย เหมือนกับเป็นแสงดาวในตอนกลางคืน เวลาคุณเงยหน้ามองขึ้นไปแล้ว เออ ยังมีความหวัง ยังมีกำลังใจให้คุณสู้กับชีวิตต่อไปนะคะ มันคือไพ่ของความหวังและกำลังใจ คือดวงดาวแห่งความหวังนะ หรือว่ากำลังจะเป็นจุดเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างกับชีวิตของคุณ แล้วมันมีความสบายใจ มันมีความสงบสุขมากขึ้น เดือนนี้เนี่ยถามว่ามีเรื่องอะไรที่จะต้องให้น่าห่วงไหมนะคะ ห่วงเรื่องแบบความอึดอัดในจิตใจความเครียดสะสมนะคะ สิบไม้เท้าขึ้นมาหาทางออกไม่ได้แล้วเนี่ย ติดกับโซเชียลมีเดียมากซะจนเกินไป แต่นอกนั้นนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย โอ้โห มันดีมากๆเลยนะ การงานนะคะ ประสบความสำเร็จค่ะ การเงินเนี่ย ไพ่เหรียญนะคะ คิงถือเหรียญขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลยนะ ส่วนในด้านความรักนะคะ มีไพ่เก้าถ้วยขึ้นมาเนี่ย มันหมายถึงว่าการที่คุณได้สมหวังฝันที่เป็นจริงกับเรื่องบางเรื่อง จริงๆไม่ได้จำเป็นต้องเป็นด้านความรักอย่างเดียวนะ บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องแบบคุณได้บางสิ่งบางอย่างมาแล้วคุณน่ะสบายใจสมหวังในสิ่งที่คุณได้นะคะ จะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องทั่วๆไปเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เก้าถ้วยค่ะ ฝันที่เป็นจริงนะ วันนี้จบแล้วนะคะ กับชาวลัคนาราศีเมถุนขอบคุณค่ะ